บังบ่ได้ ที่จริงแล้วเขาเกี่ยมไปเว้ยเขาเขาว่าย่องกันมือนั่นนั่นโอ้ย ยาวยามึงบ่ไหวได้เสี่ยวก็สาเหตุที่บ่ว่าบ่ไหวเห็นบ่เขามันลายมึงเข้าใจบ่
บ้า
มึงมึงมีไผมือน่ะ
หมู่กูอยู่ทหารหลาย
บ่นะ <laughs> บ่มีเสี่ยวบ่มีมีแต่กูกับมึงนั่งในโต๊ะ
หมู่กูอยู่ค่ายทหารหลาย
บ่ไหวเสี่ยวบ่ไหวเขาเจ้าเข้าใจบ่หลังจากที่ว่าเขาเป็นรองแล้ว เขาได้ร่มคนมากบัดนี้เขาได้เปรียบได้ความหมายแต่ว่า สบายดีพี่น้องทั้งสองทุบมากินข้าวพวกกูคนเด้อ
มึงซื้อพร้อมซื่อๆบ่เชียว
มาเด้อเอาวงเด้อเอาไส้เอาตุ้ยมาซอยจุจีนฮะ
บ่เชียว มึงซื้อพร้อมซื่อๆบ่
บุตตะบอกกูมีเนี่ยอยากเล่าดิเกี่ยวกับมอเนี่ย
อืม
อยากเล่าตัวที่ว่า กระแมนอยู่บุญมันมาสำนันแต่ถ้าเกิดว่ามือนั่นขอยเอาไปผากได้แม่น้องเขาบ่ตายความหมาย
อืม
ตำรวจบ่เอา
อืม อืมแล้วตัวนี้มีประสงค์คือกัน
อืม
กฎหมาย
เด้อตำรวจต้องหัก สารวัตร
คือว่าผู้สาวผู้สาวไปน้ำเฮานี่ต้องเจ้าต้องใส่กับขาติดติดกันได้
คอยกล้าว่าแบบเล่นๆโดดในบรรดาหมู่เพื่อนนี่ในกลุ่มหมดนั่นนี่
มันคลิกไปเลย
คอยว่าบ่มีผู้ใดได้เล่นผู้สาวหลายเท่าบักนี่
แม่นบ่
เสือข้าวหนึ่ง
บักเสือขาวดิ
โหดกระโม
คอยยัดกลัวรักหลอยคอยจะเขารักพัดผมบ่จักแต่มือเกิดมาฮะ
กูสิบ่เป็น กูกูสิบ่เป็นเอดหรอก
บ่เสียวเว้าลี บ่เสียวเว้าลีหลายร้อยเลยแม่นบ่
เศร้าเศร้าเศร้าหาเว้าแน่นะ
ว่านะเสี่ยว อะ มึงนี่เหี้ยดิน้อง
ความบ่ดีเอากูมาวิจารณ์
เสี่ยวพี่น้องนี่
โอ้ยตาย
คนสารวัตรเองนี่ตกแข้งสารวัตรนี่ก็พ่อสิฮู้มันอยู่เนาะสื่อเสียงเขาเอิ้นตุยไล่เนาะตุยไล่ ตุยไล่ ถือว่าบ่เป็นซองรองไปในสารวัตรเนาะ ได้ยินเขาเว้าดอกพี่น้องหากคอยบ่ฮู้ดอกคอยเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันมันนี่แหละฮักแพงกัน ผู้อื่นสิเว้าได้ก็ตามว่ามันเหี้ยมันซัวมันเลงมันยังขบบ่จักแต่สำหรับข่อยมันคือหมู่ข่อยแล้วก็เฮาไปนำกันแล้วม่วนสำนั้นข่อยโอเคแล้ว เนาะพี่น้อง เลงหรือบ่เลงเบิ่งเอาเอง เบิ่งบุคลิกมันเอาเอง นี่มันกินแต่เฮิงแล้วมันยังบ่นั่งอยู่นี่ มันเห็นคือแต่ข้าวตะกี้นี่ไปละวงกินได้นี่แหละมันปุกปังมากก็แล่นโลด เอาเลยเอาเลย
เดินไว้อยู่
มันเคยเว่าให้ข่อย เลือกยิ่งโลดมันเคยเว่าให้ข่อย มันว่าข่อยว่าพ่อนเจียว มึงนี่ เป็นนักเลงที่โง่มันบอกมันว่าข่อยแล้วนั่นโลดไหน ข่อยก็พังแล้วมันบอกข่อยว่าข่อยเป็นนักเลงที่โง่สาเหตุที่ว่าข่อยเป็นนักเลงที่โง่นี่บ่หนึ่งมานี่ข่อยนี่ถือคุกหลายเถื่อ สองมาข่อยนี่บาดแผลหลายมีแป้วลายห้อยฟันห้อยแท่งห้อยหัวนี่จนมุนเบิดมันว่าข่อยเป็นนักเลงที่โง่ ข่อยที่แรกข่อยก็บ้าข่อยก็หากบ่ได้เครียดได้หมู่เว้าแล้วบ่ใส่ใจอยู่ความหมายว่าหมู่เว้ามันก็แม่นแล้วคงแบบว่า
อืม
หากข่อยมาคิดว่าข่อยข่อยถามมันขึ้นนี่ได้ว่าเสี่ยวที่จริงแล้วกูบ่เป็นนักเลงที่โง่ข่อยจะบอกมัน
หาไปทิม มันแล่นมันแล่นกูบ่แตกกว่าแล้ว
การตีกันความหมายให้เข้าใจว่ากูบ่เป็นจาพนมนะเสี่ยว <laughs> สิมีแต่กูตีเขาความหมายมันต้องเลยแหลกมันได้ปะทะกันว่าง่ายว่า มึงกับกูอยู่กลางน้องนี่ เป็นไปได้บ่มึงซาหนามมีแต่กูซาหนามสิมึงมึงบ่ซาสิกูนะ แล้วบัดนี้สมมุติว่าเฮาบ่เข้าไปแหลกบ่เข้าไปปะทะในนั้นเฮาก็บ่ได้ตีมันแต่ก็เฮาบ่เข้าถึงโตมัน
ซุ่มตีเชียว
กูบ่แม่นอันนั้นได้เสี่ยวกูบ่แม่นอิหยัง มนุษย์ยั่งยืนนะบ่แม่นบางอย่างก็ลูฟี่เด้ กูบ่แม่นลูฟี่ได้เสี่ยวมันสิมีมัดข้าวบ่แม่นแน่นั่นได้เสี่ยวเนาะพี่น้อง เฮาอยากหายเฮาเข้าบ่ถึงโตมันเฮาก็บ่ได้ตีมันในเมื่อเฮาเข้าไปถึงโตมันมันก็ต้องได้ปะทะกัน
มันจะสิสิสัมผัส จะนอนกูสัมผัส
เนาะพี่น้อง มันลอยคอยว่าว่ามึงแล้วก็มึงจื้อได้บ่
เออ
มีตัวหนึ่งคอยว่าโอ้ยบักห่าเนี่ยนั่งกินเบียร์กันในระบบ
อืม
อยู่บุญมาคำทอง
เออ
เพิ่นเว้าได้เขาทีได้เพิ่นบอกข่อยได้เสี่ยว กูนี่เดี๋ยวนี้กูเศร้าบ่ได้ กูเลิกตีคนเลิกหยังกูเศร้าบ่ทุกอย่างกูบ่ตีไผเลยนี่นี่บ่หาเรื่องกับไผเออขอยก็ว่าเศร้าได้ก็ดีเสี่ยวกินเบียร์เนาะ มันว่าเอาข่อยยืนยันเอาไปเอาตายเลยว่า จะได้กูก็เศร้าบ่มีการมาตีคนบ่บ่ข้าว ไปตีบักน้อย บักน้อยมันโคกนี่เออบักน้อยมันแนะนำหักแพงกับข่อยเด้เนาะน้องหักข่อยเด้ บักน้อยแล่นหวนอยู่แถวทุ่งนาพุ่นเป็นหยังเขาว่าบักตุ้ยที่ตีเขาว่าโอ้ยเว้ากับกูบักยาเดี๋ยวว่ากูเศร้าแล้วเสี่ยวกูเศร้าแล้ว บาดนี้ข่อยไปเว้าเพิ่นบาดนี้ข่อยไปกอดคอเพิ่นเสี่ยว มึงบอกกับกูยกๆว่ามึงสิเศร้าตีคนแหละลูกน้องกูแล้วไปว่ามึงไงตีบักน้อยมึงไปไหน กูเปลี่ยนแล้วเสี่ยวเพิ่นว่าโอ้ยบักปลาตีนมึงไงเปลี่ยนง่ายเลย <laughs> บ่กูเปลี่ยนแล้วเพิ่นว่าโอ้ยเว้าง่ายเปลี่ยนง่ายนี่มึงคักแล้วมึงเว้าได้เลยแม่มึงจื้อบ่เสี่ยวมึงจื้อบ่
ยัง บ่จื้อ
โว้ยมึงอย่าเว้าว่ามึงจื้อมันจื้อพี่น้องไม่ใช่ที่มันจื้อ
ไปแหละเออบักน้อยไปตีเขาก่อน
บ่แม่น
บักน้อยไปตีเขาก่อน
เจ้ามีเนี่ยแต่อยากได้น้ำมัน
บ่บ่
ยายก็ว่าเจียวแล้วมันบ่ให้เพราะมันบ่ให้เลยจะตีมันบาดนี้ เออตีมันบาดนี้บางนั้นมันนักเลงคือกันไดแต่ว่ามันเล็กน้อยกว่ามันมันขึ้นใหม่แต่ว่าในรุ่นเดียวเขานี่มันมันที่หนึ่งหรอกนะมันแทงเขามากระแทงได้อยู่ว่าปีนี่บางนั้นไหนบาดนี้ไปเจอกับรุ่นนายหรือว่ารุ่นใหญ่กว่าเขาก็บ่บ่ไหวไหนความหมาย มันถือไม้แน่แถวๆตรงหน้าพุ่น เออผู้นี้อายมันมาหาข่อย ว่าง่ายกูจะว่าความจริงมึงพังเจียวกูได้ว่ามึงพังบ่ตอนนั้น วัยรุ่นบัดมังคงฮะ เขาทาแต่ข่อยผู้เดียวเท่านั้นไหนเขามาหาข่อยเบิดไหนบ่าเอาไหนพอดเอาไหน
อืม
เดี๋ยวนี้บักตุ้ยนี่มันตีคนข่อยนี่เขาทาแต่ข่อยผู้เดียวสาบานเป็นเรื่องจริงเนาะเขาทาแต่ข่อยผู้เดียวเว้าไหน
อืม เขาผัดบ่ฮู้ซ้ำว่ามึงจักกับกู
เออเขามาบูว่าข่อยเป็นเสี่ยวกับมันแต่ว่าเขารอคำสั่งข่อยผู้เดียวได้นี่บ่แม่นว่าสิขี้โม้แต่อย่างใดได้สาบานเป็นเรื่องจริง พวกในบรรดาอ้ายมันมีแต่ทาว่าคันข่อยเอาได้ๆมันเอาโลดบ้ามันนี่ หลังจากแล้วข่อยยังจือได้ข่อยเว้ากลับไปอีกคำหนึ่งว่า แล้วพวกมึงเสียวในใดมีหมอหนึ่งทางเสียข่อยโลดว่า มึงเสียวในใดก็เอาโลดนะตัดสินใจโลดมึงฮะแม่นว่าข่อยเอาในใดมันเขาตามโลดความหมาย ไปเว้าแม่นเท่านี้เชียวตัวเองคอยเลยว่าเออยาแหละบางนั้นมันเชียวกูเองเดี๋ยวกูจะบอกเองอยู่เพื่อนสุดท้ายเขาหนาจอยไปเลยเขาผิดหวังไปเลยที่จริงแล้วเขาเกี้ยมไปเว้ยเขาเขาว่าย่องกันมือนั่นนั่นโอ้ยยาวยามึงบ่ไหวได้เสี่ยวก็ถ้าเหตุที่บ่ว่าบ่ไหวเห็นบ่เขามันร้ายมึงเข้าใจบ่
บ้า
มึงมึงมีไผมือน่ะ
หมู่กูอยู่ทหารหลายเอา
บ่นะ บ่มีเสี่ยวบ่มีมีแต่กูกับมึงนั่งในโต๊ะ
หมู่กูอยู่ค่ายทหารหลาย
บ่ไหวเสี่ยวบ่ไหวเขาเจ้าเข้าใจบ่หลังจากที่ว่าเขาเป็นรองแล้ว เขาได้ร่มคนมากแบบนี้เขาได้เปรียบได้ความหมายแต่ว่าคอยก็ยัง ย่องทมเสยก็ได้ยังตัวเขายังให้เกียรติก็ได้เขาเขาว่าลุยมือทัน
โอ้เสี่ยวกูขอบใจมึง
บ่ได้เสียกลัวลุงจริงไหน
ถ้าไม่มึงมันกูตาย
โอ้ยยาบ่อยากเจ็บขี้แท้ได้เสียเข้ามาลุยมือนั่นไหนเออ อยากบ่อยากกูยันมึงได้แลนหมดเลยคันว่ามึงบ่แลนกับมึงมึงหมูข้าโหลดมือนั่นฮะ สุดท้ายไปกินไทยไปแล้วก็ไปเฮือนกู้ไม่ไปกินเบียร์เฮือนกูต่อแม่นแต่ว่า
กูบ่เว้าหยังหลายดอกคนมึงคงรู้จักกูดี
นะ พี่น้อง แต่กูว่ามัน เป็นความจริงไหนเชียวเออ
แมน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 
นอพี่น้องแต่ความหมายว่าให้เข้าใจอีกว่ากาละครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องแต่ปัจจุบันนี่พ่อก็เศร้าไปแล้วมันก็มีลูกมีเมียข่อยก็เศร้าไปแล้วความหมายว่าสุฟังกาละครั้งหนึ่งสารวัตรถือว่ามันบ่เป็นซองรองไผเนาะ แล้วก็มีหมู่อีกผู้หนึ่งข่อยก็มั่นนี่ว่าสิไปเล่นน้ำแล้วก็สิไปถามหมอนั่นหมอนั่นก็คือว่าอ่อนแหละบอกแน่เว้ย
เชื่อตัวบ่
บักโตยเนาะบักโตยมึงคามจักมือสิไปเล่นน้ำหมอเนาะ ก็ สิไปถามนี่สัมผัสนั่นแหละเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็มีแต่ คนมีประวัติมาก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันนี่พวกเขาก็เศร้าแล้วไปยืนยันว่ามันเศร้าบ่ได้ได้พี่น้องคอยนี่เศร้าแล้วเอาจากศีรษะจนได้ปัญหามันเป็นยองอยู่บ่ได้ <laughs> มึงยืนยันเองมึงเสียว่ามึงเศร้าแล้ว <laughs>
ตัวนี้บ่ได้นะสิเป็นการตัวหมู่แล้วก็ตัวตัวเองบ่ได้
พี่น้องขอเสียวสุพัง
ถ้าเวลาคับขันมึงยองเลย
นี่เสียวกูเสียวสุพังจากใจกูเลยเด้อ ในบรรดาหมู่ไปนำกัน คอยอ้ายคอยบักซ้อนแล้วก็มีมั่น ประเภทเราไปนำกันแหละมีความเด็ดเดี่ยวว่ามั่นใจถือว่า ในสมรภูมินี่คอยบยานไพ่หรอกนะอย่างเช่นคอยไปสี่ห้าคนนี่เว้าน้อยๆไว้นี่มาสามสิบนี่บ่ตื่นไหนเพราะว่า
บุญ พอพอ
เพราะว่าแต่ข้าวนั่นมันบ่มีอาวุธบ่มีปืน
บ่สมัยตะกี้นี่บุญบ้านนี่ว่าแต่เขา
เออ
นั่งวงได้เลยมันวัยรุ่นเงียบเลย
สาเหตุที่คอยว่ามันเป็นนี่แต่ข้าวตะกี้สมัยนั้นหั่นวัยรุ่นด้วยนักเลงบ่มีปืนบ่ได้ใส่ปืนสูงสุดมันมีผ้ากับมีดสัปตาอย่างเช่นผ้ามีดสัปตาฟันแทงกันนี่คือข่อยนี่ก็ถือจนสิ้นแล้วข่อยบ่มีความหยานเลยในใจเนาะเพราะฉะนั้นเลยถือว่าก้าละครั้งหนึ่งข้าวนั้น
ปืนก็มีนะปักเสกก็เอาปืนอากาศเอาเลยยิง
ก็ก็มีหากแต่ว่าเฮาบ่ถึงขั้นว่าสิได้ยิงกันใต้นะความหมายแต่ว่า
อืมเออบ่บ่ถึงขนาด
อืม แต่ว่าคันได้ไปกับจูนี่แหละมันมีความเป็นใจบ้านนี้ชุดแล้วข่อยสิเหมาะอยู่พัง ข่อยนี่มีผมลอยในหนึ่งในใจข่อยแต่บ่มีไผฮู้ นักเลงหมู่คู่ที่เด่นกันนี่อย่างเช่นมีมั่นนี่แล้วก็มีอ้ายข่อยบักซ้อน อ้ายคอยบักซ้อนนี่กับมันนี่ตอนเป็นบ่าวนี่จังซี่เลยโคตรรอเลย
บ่เสี่ยว
มันเป็นนักเลงที่รอพวกนี้
เสี่ยว
คอยนี่เป็นนักเลงที่บ่รอไปนำกันนี่ความหมายว่ากูเอาก่อนกูสิเอาความรู้สึกกู
คันมึงจงผมยาวแล้วมึงเท่กูยอมรับโลด
เข้าใจว่ากูเท่แต่กูบ่รอมึงเข้าใจบ่
เออ
คอยนี่ประเภทว่า
เท่ได้ดิ
ตรงผมยาวแต่งโต้ดิเท่เก๋าแบบว่ามีหน้าเก้งขามแต่มันบ่มีเสน่ห์ต่อเพศต้องขามมึงเข้าใจบ่คอยนี่ประเภทว่าคันเว้าเรื่องไปนำกันปึ้มนี่
ไปสิตกขามมีแต่จะกอดจะกำ
วัยรุ่นผู้ชายนี่ วัยรุ่นนักเลงนี่ถือว่าคอยนี่เป็นโตเด่นถ้าเกิดว่าไปงานในสายตานี่
หมอนี่สายบุหมอนี่สายบุ
ถือว่าคอยนี่เป็นโตเด่นกว่าหมู่เลยในสายแบบว่าวัยรุ่นผู้ชายเบิ่งนี่คอยนี่เป็นโตเด่นเลย แต่คอยบ่มักก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าวัยรุ่นผู้สาวผู้หญิงเบิ่งนี่แม่นพงมันผู้โตเด่นคอยนี่บ่อยู่ในสายตาพวกนั้นเลย
บ่เสี่ยว เรื่องเรื่องคนเนาะมันก็มีทุกยุคเรื่องนักเลงแต่ว่านักเลงที่เขาเกา
แม่น
อลีเฮาก็ยอมรับในจิตใจเนาะ
เออแม่นแม่น
บางคนก็อาจจะบ่ได้ออกมาเว้า
แม่นแม่นแม่น
แสดงถึงต้นโตของตัวเอง
แม่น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 
แต่คันว่าเฮาสิเลงส่ำใดก็อย่าถ้าเฮากลับใจแล้วเฮามาเปิดเผยพฤติกรรมเฮาให้สังคมรู้
อืม
ดีที่สุด
แม่นแม่นแม่น คือกูเฮ็ดนี่แหละ
อืมแม่นคือคือหมอเสี่ยวเฮ็ดนี่ข่อยชมเชย ข่อยคนคนข่อยคนหนึ่งข่อยยังบ่เคยบ่เคยกล้าเว้าแต่มันยังยังกล้าแสดงออกนี่นี่คือคนจริง
ถือว่าเอามาเว้าบ่ให้รุ่นหลังเป็นแบบเป็นอย่าง อืม แม่น
แต่ว่ามีคน อื่นก็เก๋ายอมรับว่ามี
แม่น มี
แต่ว่า
เขาบ่มีพรสวรรค์ในการออกมาระบายบ่เลยในกูว่า
คนอื่นบ่สามารถกล้าออกมาเว้าคือหมอนี่
อืม พี่น้องมาเนี่ยก็อยากถาม เอฟ ซี คำว่าคนที่เป็นนักเลงหรือว่าพอมีใจเด็ดใจเดียวซื่อๆมันสิมีเอกลักษณ์พี่น้องว่าบ่ สังเกตมึงข่อยนี่มีเอกลักษณ์บ่อย่างเช่นคนที่บ่ฮู้ข่อยเลยบ่ได้ฟังประวัติเขาเลยเห็นข่อยปึ้มนี่อาจจะมีบุคลิกว่าเบิ่งข่อยปึ้มนี่ป่ะหมอนี่บ่ธรรมดาเลย แล้วก็บ่แม่นว่าความหมายของบ่ได้ว่าข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยว่าว่าเบิ่งมันนี่ เอฟ ซี คนทุกคนบ่ฮู้มันนี่เอาบ่จักประวัติมันจะเบิ่งบุคลิกมันจะว่าเป็นจังได๋ ข่อยกล้าตอบแทนพี่น้องเลยว่าพี่น้องต้องว่ามันก็คือนักเลงคือกันไปหาเบิ่งหน้าตาเบิ่งผมมีหนวดนี่แม่นบ่พี่น้อง
อืม
ลายมันบ่ได้ซักออกแขนแต่ว่าเต็มโต
อืม
เนาะ ประมาณนั้นพี่น้องเบิ่งหน้ามันเบิ่ง ผู้ใดว่าบ่แม่นนักเลงนี่คนเถียงโลดเนี่ย ความหมายว่าว่าบ่ความบันเทิงเด้อพี่น้องความหมายเฮาใส่คำขออนุญาตที่ใส่คำว่านักเลงเนาะคำว่านักเลงนี่บ่แม่นว่า สิไปหาเรื่องคนสิไปกวนคนสิไปเอาเปรียบคนบ่แม่น
บ่แม่นเปลี่ยนบ่ได้ บ่แม่นเปลี่ยนบ่ได้และบ่แม่นเป็นคนดีบ่ได้
เออ
เป็นคนดีได้
บ้าพวกเฮานี่
เปลี่ยนได้
บ่แม่นเฮาได้เสี่ยวสมมุติว่าเฮาไปนำกันนี่
อ่า
กูก็ว่ามึงดีแล้วกูจะคบปานนี้เว้าดิ
แม่นแม่น
มันแน่นอนไหนแต่ว่าคนอื่นที่บ่ฮู้ต้นต้นที่แท้ของเฮาแหละ
อืม
นี่เขาเว้าหั่นนะ เขาเลยคิดว่าเฮาชั่วนำขี้ปากซื่อๆได
อืม
ประมาณนั้นได
สิบห้าบานซะเออสิบบานซาหาบันลือ
เดี๋ยวจะหน่อยจะไปถ่ายบักตัวให้เบิ่งอีก บ่ได้ลื่นกันอีกนะหมอนั่นแฮงอันตรายหนวดไปแฮงก็น้ำมันจะออกคล้ายๆกันเลยเนาะแบบว่ามันแบบ มันมีบุคลิกของมันโลด
เออบ่
หมอนั่นสมมุติว่าเอาเข่ากล่องนั่งปึ๊บนี่ครับแม่นพี่น้องเบิ่งนี่ก็ว่าโอ้ยบ่ธรรมดาโลด
นานาเสือแล้วมัน
ประมาณน่ะ นี่ผมมันธรรมดาเบิ่งหน้ามันก็ต่างเลยว่า เนาะพี่น้องเนาะย้ำขึ้นบุคคลบันเทิงคอยถือว่าไม่เฮ็ดคลิปนี่เนาะเพื่อพอได้เว้าได้ยิ้มได้หัวนำกันนะบ่อยากให้ซีเรียสเด้อพี่น้อง คันว่ายังมีผู้ที่ใจเด็ดใจเดียวมาเบิ่งก็ บ่อยากให้มีความคิดความแค้นต่อข่อยนะให้คิดซะว่า ข่อยเว้าเพื่อความบันเทิงเนาะถือว่าช่วงนี้บ่ค่อยบ่สู้คนแล้วประมาณนะ เนาะพี่น้องเนาะ
กัน
พามึงเชียว
สำคัญนะแม่นว่า ให้เกียรติกัน
แม่นให้เกียรติกันให้เกียรติสำคัญสุด
ปัญหาทุกสิ่งมันบ่เกิด และก็จะบ่มีนักเลงในสังคม
ถ้าเกิดให้เกียรติกัน
ถ้าเกิดให้เกียรติกัน
ถ้าเกิดหู หูหูพิษหูสึกเนาะ
แม่นหูพี่หูพี่ บางครั้งฮู้ว่าผู้สาวหมู่เฮาก็สิไปวน มักอยู่ก็ข่มใจนะ
มึงเว้าดิเขามึงเองมัดมึงเว้าดิ
อ่าหรือว่าบางครั้งเนี่ย
บ่นะขอยยังอยากเว้าอีกแนวหนึ่งนี่นี่ มันบ่โมเสสมอนันนักเลงมันยิ่งโมเสส
โอ้ยเว้าได้
หมอยังมีแนวหนึ่งกูอยากเว้ากูคาในใจกูนี่
บอกว่า
เรื่องตัวว่าหมู่น้ำกันมึงก็บักซ้อนหมู่ไปหมู่หล่อๆดิข่อยยังเสียใจนี่ได้แบบว่าเรื่องผู้สาวเนี่ยข่อยบ่ไหวบ่มันอะลีบ่ลีนี่ คันนั้นบ่ได้วัยรุ่นผู้ชายเออมันมาหาข่อยเบิด ผู้สาวหรือข่อยนี่
อืม
มักแห้งนี่ได้แบบว่ามักเบิ่งความหมายมักผู้สาวแต่ว่าบ่ไหวผมมันมีแต่บักหล่อๆผู้สาวนี่เขาผมมันเบิดหลด งามงามนี่ข่อยได้แต่คือ ผมมันได้ตอนหลด
เสี่ยวเล่าเรื่องหมอเสี่ยวเด้ผู้เสียนี่
ไป บ่เกี่ยวบ่
หมอนั่นก็คือกันนะ
หมอน่ะคือกัน
ใจดี
กาสิเว้าได้นี่เลิกอะไร มีเจียวผู้หนึ่งอีกใจเด็ดคือกันหมู่กันกับพวกข่อยเนี่ย
อืม
หมายถึงข่อยกับพวกมันนี่เล่นน้ำกันมาแต่น้อยเลยอย่างเช่นคนสารวัตรหูเบยเนาะหมู่กันตอนใหญ่ได้เสียเป็นบ่
แต่ไปนำกันสามคนนี่ว่าบ่มีไผกล้าตกเลย
มีข่อยมีมันมีบักเกี้ยวบักหนึ่งเสียชีวิตแล้วมอน่ะสาเหตุที่เสียชีวิตก็ย้อนใจแต่มันเอง
เอารถตำกันตาย
แบบว่ามีความ บ่เข้าใจกันมีความผิดเถียงกันแหละเลยถ่ากันแบบว่าขับรถ
ความงูเขาเนี่ยนะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์คนละคันนี่ตั้มกันเลยเนาะ มันบ่น่าตายเนาะ ตายบ่สอง ขับรถใส่หน้ากันนี่
โทรหาเฮาแหน่ก่อน
ตายบ่ ที่จริงแล้วข่อยก็
เกลียดให้เฮาแหน่บ่ไปซอย
ในบรรดาหมู่พวงข่อยกินแหนงข่อยข่อยกินในใจบ่โอ้ยเสียเว้ยหมู่แต่ละคนมีแต่บัก หัวกะทิว่าง่ายถ้าเกิดว่าบอกกิ๊กเดียวเท่านั้นว่าเว้ยกูมีเรื่องแล้วนี่แม่นว่า ถือว่าเกี้ยอะไรนะเนาะสุดท้ายมันก็ย้อนใจของมันแหละมันตัดสินเองมันเลยมันถ่ามันออกไป ขับรถชนกันเลยเพราะว่าเรื่องมันก็เกิดขึ้นจาก เอ่อความรู้สึกเนาะเรื่องความหัก คนสองคนหักผู้หญิงผู้เดียวเนาะเขาก็สิว่าประมาณนี้สิบ่เว้าหลายเนาะ สุดท้ายมันก็เสียชีวิตกินฮอดมันเสียได้ประมาณจักปีเว้ย
ว่าได้สิบปีเลย
สิบกว่าสิบกว่าพุ่นแหล้ว
ประมาณสิบกว่า
แสดงว่าผู้สาวคนนั้นบ่ได้ไผเลยผู้สาวคนตายผู้สาว
ตายไปสอง
บ่ได้
โอ้อันตรายเลยเรื่องตัวนี้
ตายไปสอง
แสดงว่ามียิงบ่ได้ยัง
น้องพี่น้องแต่ว่าเราเป็นเรื่องไม่เล่าก็ได้อยู่ห่างยังไม่ทันเห็นเรา
ไปไทยนำกันไหน
ถือว่าคลิปนี้เล่าสู่น้องผู้นั้นฟังเลยเด้อไอ้เล่าให้ น้องผู้ว่าว่า ไอ้พ่อนขอเราเรื่องตีกันในหาดเราเนี่ยนี่เรื่องเราคลิปตัวนี้แทนเลย บอกกันมีหมู่นำกันเรานะนี่หลายคนก็ม่วนเป็นอย่างหนึ่ง ที่แรกหั่นก็ยังอยู่เรื่อง แต่ว่ามันบ่อยากเล่าแล้ว มันจะมันอิ่มในการเล่าแหละ ประมาณเนาะ บาดนี้แจข่อยเล่าเรื่องแบบว่า ไปเล่าเรื่องอื่นที่บ่แม่นเรื่องของข่อย มันซึ่งมันเล่าบ่อยากได้
อืม
สาเหตุที่ข่อยเล่านี่บางคนว่า โอ้ เจ้าเล่าม่วนอีหลี เจ้ามีพรสวรรค์ในการเล่า แต่ข่อยอยากย้ำคืนว่า มีพรสวรรค์เล่าเฉพาะในเรื่องของข่อยเอง กับเรื่องของอื่นข่อยก็อยากยอมเหมือนกันความหมายเนาะ หรือว่าพี่น้องว่าแนวใด เรื่องของอื่นก็เล่าเลยบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ ถ้าเกิดผู้ใดอยากให้เล่าเรื่องน้องข่อยเสียชีวิตนี่ คอมเมนต์มาหลายๆเด้อ ข่อยสิเล่าสู่ฟัง เพราะว่าข่อยก็อยากเล่า เพราะข่อยสิเล่าตัวที่ข่อยกินแหนงสู่ฟังเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาใหม่กดติดตามแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ข่อยก็สิประมาณนี้ ย้ำคืนเด้อพี่น้อง ฟังเพื่อความบันเทิง ถือว่าเรื่องที่พวกข่อยเล่านี่มันเป็นกาลครั้งหนึ่ง ผ่านมาแล้ว ปัจจุบันนี่พวกข่อยก็ถือว่าเปลี่ยนได้แล้ว จึงออกมาเว้า ถ้าเกิดพวกข่อยเปลี่ยนบ่ได้ พวกข่อยบ่ออกมาเว้าดอกเนาะ เบิ่งกันไปอีก บางคนก็ว่าพี่ชอบการกระทำมากกว่า ก็แม่นอยู่ แต่บางเทื่อ บางคนเขาว่าว่า โอ้ อ้าย นักเลงจริงเขาบ่เว้า
อยากฝากอัน
<coughs> บ่ บ่เป็นหนึ่งเสี่ยวกูว่า ก็มีอย่างหนึ่งเขาว่าว่า อ้าย นักเลงจริงเขาบ่เว้าหลายดอก ก็แม่น และบาดนี้อ้ายอยากบอกแนวนี้เด้อ ถ้าเกิดเจ้า ให้เจ้าฟังความคิดของอ้ายก่อนตอนนี้
มักกินเฝอก็บ่
ผ่านมา อ้ายเป็นคือเจ้าเว้า แม่นบ่เสี่ยว
แม่น
ผ่านมาข่อยบ่เคยเว้า ไปงานกินเหล้ากินเบียร์ คลุกคลีแต่กับหมู่ บ่เคยออกมาเว้าเนาะ ผ่านมาข่อยบ่เคยเว้า มีแต่การกระทำคือเจ้าเว้าหั่นแหละ ปัจจุบันนี้
ยูทูบเบอร์บ่ให้เว้า ให้เว้าได้ซะ
ข่อย ปัจจุบันนี้ถือว่าข่อยเว้าแล้ว แล้วข่อยก็หยุดการกระทำให้คืนๆ เนาะ หวังว่าคือสิเข้าใจ ผ่านมาบ่ได้เว้า มีแต่การกระทำ ปัจจุบันนี้การกระทำหยุดแล้ว มีแต่เว้า เอาเสี่ยวลุยไปเลย
บ่ กูอยากสนับสนุนมึงเว้าเรื่องอ้ายน้องที่ว่าติดยายังง่อมแง่มอยู่อะนะ ยังบ่หาทางออก เว้าบ่ได้
มีน้อง มีน้องผู้หนึ่งคอมเมนต์มาว่า อ้ายพร
เออ พยายาม
บอกวิธีเลิกยาหน่อยนะ อันนี้มันก็ต้องแม่น <coughs> อยากบอกว่า
มันขึ้นกับเจ้า
ชนะใจตัวเอง
มันขึ้นกับเจ้า
ชนะใจกับตัวเอง
อันแล้วจังว่า
และก็ให้เจ้า สมมุติว่าคือผู้คอมเมนต์มาหาข่อยว่า อ้ายพรบอกวิธีเลิกยาข่อยหน่อยนะ ข่อยอยากเลิกยาแฮงอีหลี ข่อยสิแนะนำให้เด้อ บ่หลายข้อดอก หนึ่ง คือให้เจ้าชนะใจเจ้าเอง สอง คือให้เจ้าไปส่องเบิ่งพฤติกรรมที่เจ้าผ่านมา ที่เจ้าเสพยาแล้วเจ้าบ่มีความสุข สังคมรังเกียจ ผิดเถียงกับอ้ายน้อง ให้เจ้าไปส่องเบิ่งคืนการกระทำที่ผ่านมา และจนย้อนมาถึงกับความคิดที่ว่าเจ้าอยากเลิก มันสิเฮ็ดให้เจ้าเบื่อ เจ้าหน่าย เจ้าอิ่ม ในฤทธิ์ของสิ่งเสพติดว่ามันบ่ดีเนาะ และเจ้าหลายๆอย่างมาบวกกัน นี่คือมามามาจากชีวิตจริงของข่อย ข่อยนี่ก็มาจากการที่ว่า อับอายสังคมบ่กล้าสู่หน้าสังคมบ่ถือกับครอบกับครัว สงสารพ่อแม่พ่อแม่บ่กล้าย่างหดกลางบ้านมีลูกซั่วๆคือข่อย ครอบครัวทุกข์ยากเนาะ ตัวนี้แหละมันเฮ็ดให้ข่อยเบื่อการกระทำเป็นบ้าเป็นมุ่งเฮาเสพยาบ้าแม่นอยู่เฮาเบิ่งเฮาเองว่ากูบ่ได้บ้านะกูบ่ได้บ้านะแต่คนอื่นสังคมเบิดบ้านเขาเบิ่งว่าเจ้าบ้ามีเจ้าผู้เดียวว่าเจ้าบ่บ้ามันจะเป็นไปได้บ่เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องฟังเสียงหลายเนาะไม่เรียกก็เลือกพ่อบ้านแหละบ่แต่ก็เอาเสียงหน่อยเนาะวันนี้เขาจะเอาเสียงหลายกว่าหมายก็สิประมาณนี้พี่น้อง ถือว่าชนะใจตัวเองเนาะ สุดท้ายนี่ย้ำขึ้นอีกนักหน่วงที่สุด อ้ายบอกคนนี้เฮ็ดจะได้สิเลิกยาใดง่ายๆเศร้าสูบ ว่าจะเสีย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะข้อยก็บอกได้ท่านนะชนะใจตัวเอง ไปซองเมืองการกระทำที่ผ่านมาตัวมันบ่ดี เห็นให้เฮาเบื่อแล้วก็เลิก ก็สิแนะนำได้ประมาณนะเนาะจากใจผู้เคยมีประสบการณ์ คอยนี่แต่ก่อนนี่พระบ่ได้แค้นเด้ คอยแค้นเสือกหอยด้วยคอเป็นลำลามมีแต่ยาเบิดสาบานเป็นเรื่องจริงไปถามคนบางคงผู้เขาหูมีแต่ยาเบิดกูหอยคอก็ตามหลวงพ่อยังกับพ่อหลวงพ่อมาก็บอก
นี่
<laughs> เรื่องจริงอืม เป็นหลอดเป็นหลอดนี่คอยใส่ของข้อคนนี้มีแต่ยาเบิด
ตอนตอนนั้นตอนนั้นบ่ปกติ
<laughs> บ่เออหักแต่ว่าบ่ปกติหมายถึงคนอื่นเบิ่งนี่จะได้กับบา ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เฮานี่ยังดำรงชีวิตได้อยู่เนาะประมาณนั้น
เอา เข้าใจบ่ คนปกติมันสิเอาบ่ยาบ้ามาแขวนคอถ้าตำรวจมาจับ <laughs> ตอนนั้นถือว่ามันมาฮอดจุดนี้นี่ส้มเซย
การได้จะว่า
ส้มเซยในนามหมู่คู่เนาะเฮาส้มเซย แน่นอน
มารอให้ข่อยเรื่องโตที่ว่าข่อยตีกันสาวลุมหนึ่งเนาะเสี่ยวบางคนว่าบ่แม่นเรื่องจริงเด้
เออ
มารอให้ข่อยเสี่ยวมึงนี่โง่ลีสาวคนลุมหนึ่งก็ไปตีพอจักเสียจะได้กูมันอยากตีกูอดบ่ได้ความหมายเนาะพี่น้องอย่าเหตุใด ความหมายวันนี้ความคิดตอนนั้นนะ บ่ว่าแต่สาวนะแต่อยากมาลอยก็ตามนะขอคนได้ตีบาทหนึ่งมันคนพอใจแล้วนะ
อืม
แล้วคนสิเจ็บสิตายคนบ่ได้คิดตัวนั้นถ้าเกิดคนไปคิดตัวนั้นผ่านหน้าคนบ่ได้ตีคนจักเทื่อคนบอกโลด ประมาณนั้น ล่าพี่น้องกันได้บางอย่างนี่ยังบอกต่อบางอย่าง
วันนั้นมึงจะไปตัดออก
เนาะพี่น้องเนาะล่ามาอีกบาทหนึ่งสบายดีบ๊ายบาย
<laughs>